อ้าวครับสวัสดีครับผมตำรวจชีวิตนะครับเอ่อ ทำหน้าที่ส่งเสริมและส่งเสริมสหกรณ์นะครับการเกษตรโพธารามจำกัดนะครับวันนี้นะครับเรามาเข้าสู่รายการโอ่งอ้วนชวนเที่ยวนะครับในจังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งมาที่สหกรณ์การเกษตรโพธารามจำกัดครับ มาดูเรื่องเกี่ยวกับการ การให้ความรู้นะครับเรื่องพืช พืช พืชอาหารไทยนะครับพืชเครื่องเครื่องเคียงอาหารไทยนะครับซึ่งสหกรณ์เกษตรโพธารามเริ่มการผลิตและการตลาดนะครับวันนี้นะครับครับซึ่งวันนี้จะให้ท่านประธานสหกรณ์การเกษตรโพธารามจำกัดครับแนะนำ แนะนำสหกรณ์ให้กับท่านผู้ชมได้ฟังได้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องสหกรณ์นี้และเกิดประโยชน์อะไรกับพื้นที่อำเภอโพธารามบ้างครับ
ครับสำหรับสหกรณ์การเกษตรโพธารามนั้นเป็นสหกรณ์ขนาดใหญ่ ครับซึ่งมีผลประกอบการแต่ละปีนั้นกำไรสิบกว่าล้านบาทขึ้นไป ประวัติความมาของสหกรณ์เราจัดตั้งขึ้นมาเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับตอนนี้อายุก็ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าปีแล้ว แล้ว ในเรื่องของ ความภูมิใจของเรานั้นสหกรณ์เกษตรโพธารามนั้นได้รับโล่รางวัลต่างๆตั้งแต่ สหกรณ์ต้นแบบสหกรณ์ดีเด่นแล้วก็เราได้รับ ดีเลิศจากโปรแกรมของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะได้รับโล่รางวัลตรงนี้เกิดขึ้นมาเป็นความภาคภูมิใจของสหกรณ์การเกษตรโพธารามของเรา สหกรณ์เกษตรนั้นเรามีโครงการต่างๆเยอะแยะมากมายที่เราได้จัดทำโครงการขึ้นมาจากการที่เราประชุมใหญ่เราได้เขียนโครงการแล้วก็ได้นำเสนอโครงการตรงนี้ให้กับพี่น้องชาวสหกรณ์ได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผัก ปลูกผักปลูกผักปลอดสารพิษแล้วก็ ปลูกผักในเรื่องของเครื่องปรุงอาหาร ไทยซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรได้ทำมาได้มาอบรมให้กับพวกเราได้รับฟังกันชั้นบนครับ เมื่อเสร็จจากการฝึกอบรมแล้วในช่วงบ่ายเราจะมีการพาสมาชิกนั้นไปดูสถานที่จริงในการทำผักปลอดสารโดยเฉพาะมะกรูดนั้น ซึ่งได้รับความสนใจจากพี่น้องสมาชิกสหกรณ์เป็นอย่างยิ่งนะครับในช่วงบ่ายที่ทางปากท่อนะครับมีแปลงสาธิตให้เราได้ดู
อ่าวันนี้ครับพาสมาชิกของสหกรณ์โพธารามครับมาดูมาดูเกี่ยวกับการเกษตรผสมผสานครับ ซึ่งอยากให้มีรายได้รายวันรายเดือนรายปีครับตรงนั้นนะครับเอ่อพัฒนาเรื่องอาชีพนะครับนะครับ ได้เห็นหลายอย่างนะครับ ได้ว่าเอาไปพัฒนาได้ครับตรงนั้นนะครับ ในแปลงของเอ่อกลุ่มเกษตรกรบ้านหินสีครับในพื้นที่โครงการปิดทองหลังพระครับ อุปสมเข้าดูข้างในไหมครับ จะดูมั้ยหรือไม่ต้องดูผ่านไปเรื่อย อ่ะไปข้างในก่อนนะครับ กินเปลือกต้องทุบก่อนนะจริงๆอ่ะต้องทุบก่อนนะครับ
วันนี้ได้เข้ามาในสวนเกษตรอินทรีย์นะครับโดยเฉพาะวันนี้มีกระท้อนห่ออย่างอร่อยอร่อยประมาณรู้สึกว่าเป็นไงบ้างครับรสชาติกระท้อน
อร่อยค่ะ เนื้อนิ่มฟู
มาหมดแล้ว ไปหลังเขาบนต้นมีไหม
เป็นไงบ้างครับอร่อยมาก
ค่ะเนื้อฟูค่ะ
แล้วราคาเป็นไงครับ
ราคาไม่แพงค่ะ ย่อมเยา
มั่นใจในคุณภาพนะครับเพราะว่าเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ที่ไม่ใช้สาร ไม่ใช้สารเคมีไม่มียาฆ่าแมลงในการที่ทำผสมเกษตรอินทรีย์แห่งนี้นะครับรับประกันคุณภาพว่าอร่อยจริงๆครับสำหรับกระท้อน โอเค
สำหรับส่วนนี้นะครับมีตะไคร้นะครับที่ปลูกแล้วก็มีไผ่นะครับ มีสวนผลไม้ผสมผสานหลายอย่างมีมังคุดนะครับ ที่เราปลูกกันอยู่นะครับ แล้วก็มีผลไม้หลายอย่างที่ไม่เคยปลูกที่นี่ก็ปลูกได้ครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้รายการโอ่งอ้วนโอ่งอ้วนอะไรนะโอ่งอ้วนชวนเที่ยวครับของสหกรณ์การเกษตรโพธารามโดยท่านประธานสมชายนะครับ
เออ
ได้พามาชมการเกษตรผสมผสานเรื่องการปลูก
ถอดหมวกเธอะเดี๋ยวไม่เห็นหน้าสวยๆ
เรื่องการปลูก
เออ
ไม่บังเขาเลย
มะกรูดเรื่องการปลูกข่าตะไคร้นะครับ ในแปลงตรงนี้นะครับ ซึ่งให้เห็นว่าในพื้นที่ที่นี่เคยประสบปัญหาแล้งอยู่ ก็ยังทำกินได้ผลยังมีได้ตลอดเวลาครับ โดยท่านประธานสมชายนะครับอ่าท่านประธานแจ้งสมาชิกทราบครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับวันนี้ก็ได้ความรู้มากๆเลยนะเกี่ยวกับการมาดูสวนผสมผสานณวันนี้นะครับที่อำเภอปากท่อ ก็หวังว่าพวกเรา ชาวสหกรณ์การเกษตรโพธารามคงมีความรู้เหมือนเหมือนกับพวกเหมือนเหมือนกันนะครับ
ครับเอ่อ อย่างนั้นที่สมาชิกเป็นไงไหมครับ ดีใจด้วย ยกมือเฮเลยครับ